สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคน วันนี้คุณย่า PaPlearn พามาชม พะแนงกระดูกหมูด้วยจ้ะ ก็ แล้วก็ใช้กะทิลงไปผัดกับพริกแกงก่อนนะคะ ไม่ได้ทำตอนแรกให้ดู แล้วก็ผัดกระดูกหมู แล้วก็เติมน้ำขลุกขลิก พะแนงกระดูกหมูนะเพื่อนๆ เดี๋ยว <coughs> มาเจอ เดี๋ยว รอดูตอนตักเสิร์ฟเด้อจ้ะ พะแนงหมูเราก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ พะแนงหมูแล้วก็น่องไก่นะคะ ให้ นี่ค่ะ พะแนงหมูเราก็ได้เสร็จสิ้นแล้วจ้ะ น่าทานไหม วันนี้ ก็พามาดู พะแนง กระดูกหมู น่องไก่ทอดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย